ขออีกที ชวันวสาอัครพัทลังกุลณอยุธยามหาดิลกนพรัตน์ ข่าวด่วน เจนนี่ เห็นแก่ตัวไม่ยอมเปลี่ยนชื่อเล่นลูกตามชาวเน็ตสั่ง สองสอง เจนนี่ คิดว่าตัวเองถูกเสมอ ชาวเน็ตสั่งเปลี่ยนชื่อไม่ยอมทำตาม ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่า หนูอ่ะ มันแบบมันชอบชื่อนี้จริงๆอะ ซึ่งชาวเน็ตเขาก็จะบอกให้ชื่อเจนเย่พี่ ซึ่งคำว่าเย่เย่อ่ะพี่ก็ นึกออกไหมล่ะ ต้องขอโทษสังคมแบบเรื่องนี้ด้วย คือพี่หนุ่มคะหนูพยายามแล้ว แต่มันไม่ได้จริงๆอ่ะพี่ สอบสอง
แม่คะ
อ่ะ
ขอเครื่อง หนู
อยู่ข้างบนค่ะ
แม่หาอันนี้หน่อย
มันไม่ได้อ่ะลูก
อืม
น้าบ่าวถามนะแป้วดูมีแตงโมไหม เหลาเหลา สามสองหนึ่ง เจย่าไหมคะ เจนย่ามันมีชื่อแม่อยู่ เออขอโทษคุณปายด้วยนะคะ เพราะว่าเจนนี่ชอบเจนเจนย่าแล้วอะค่ะ เพราะว่าเจนย่ามันจะมีห้าพยางค์เหมือนเหมือนยูจินนะคะ แบบ Y U J I N ใช่ไหมคะ เจนย่าก็จะเป็น J E N แล้วก็ Y A ค่ะ แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษอะค่ะ มันไม่ได้เหมือนเจนนี่ค่ะ เพราะของเจนนี่ก็คือ J A N E Y นะคะ แต่ว่าของลูกเนี่ยก็จะเป็น J E N นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จึงต้องขอโทษด้วยที่แบบเปลี่ยนไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ
ไม่เอาไม่ทำไม
มันไม่ได้ค่ะ มันต้องรับกุญแจก่อน อืมเล่นเกมว่า ตอนเล่นเกมปลูกผักอะมีแต่คนมาซื้อผักไม่เห็นมีใครมาบอกให้เปลี่ยนชื่อ
อยากอยากกินผักอืมอืม
ดังโน้นค่ะ จะกินข้าวกับอะไร ยังไม่กินเลยค่ะ กินนมตื่นมากินนมกล่องนึงแล้วน่าจะยังไม่หิว
แม่
ยูสั่งพี่ให้ไปเอาอะไรอ่ะ
ให้พี่เลี้ยงผัก
ทำไมไม่ให้พี่ไปเอาขนมมาลูก
แม่เอาอีก ทำไปนอนนะอ้าว
เอ้า ยายเล่นด้วยได้ไหมคะ ช่วยช่วยยูดู ของ
ห้ามไปไหนห้ามไปไหนห้ามไปไหน
แตงโมไหมลูก
โอเคห้ามไปนอนนะ
watermelon ไหมจ๊ะ อืม
อ้าว ด้วยนะแม่
ได้ค่ะลูก
เอามันออกนะ
ได้ค่ะ เอาลูก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ กัดดีๆนะอย่าให้โดนเสื้อนะมาก้มมากัดดู
อืออือ
ปาก ข้างในค่ะเดี๋ยวแม่ค่อยดึงให้ โอ้ ต้องเอาออกหมดเลยเหรอ โอเค โอเคไหม
สี่สอง
ครับ
ลูกนะ
อยู่ทุ่งสงจ้ามาจัดงานมิสยูนิเวิร์สจ้า โอ้ยเดี๋ยวโดนเสื้อ แม่ตัดให้แล้วแม่ป้อนดิได้ดิว่า ไม่มีวิธีแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่เลอะ อย่าให้โดนเสื้อนะคะ
อืมอืม อืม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 
อ่ะเอาปะ
อืม
อืม
ฮะ
ใครเนี่ยใครอยู่ในบ้าน
พ่อพ่อเหรอ
ใช่พูดดังๆ